ห้ามเด็ดขาด อย่ากินของเหลือจากใคร คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ พลังจะกลับมา เพราะชะตาใหญ่ของท่าน ไหว้ผีรวยทันตาเห็น สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน และกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้ช่องมุทิตาchannel มีเรื่องราวเกี่ยวกับ อย่ากินของเหลือจากใคร คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ พลังจะกลับมา เพราะชะตาใหญ่ของท่าน ไหว้ผีรวยทันตาเห็น เรื่องราวที่ทุกๆท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ พลังจะกลับมา อย่ากินของเหลือจากใคร เพราะชะตาใหญ่ของท่าน ไหว้ผีรวยทันตาเห็น คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ อย่าหานำอาหารผี อาหารไหว้ กลับมากินโดยเด็ดขาด ของเหลืออย่ากิน สิ่งเหล่านี้จะทำให้พลังของท่านถดถอย เป็นความเชื่อว่า คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นผู้ที่มีบุญมาเกิด อำนาจวาสนา บารมี วาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ถ้าท่านรับประทานสิ่งพวกนี้เข้าไปนั้น สิ่งดีๆที่จะบังเกิดกับตัวท่าน พลังของท่านจะถดถอยไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องญาณต่างๆ เรื่องความรู้ เรื่องสัมผัสที่หก มันหายไปหมดสิ้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นั้นจะทำให้ท่านรู้สึกตกอับ รู้สึกย่ำแย่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาก็ไม่เข้าข้าง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านจงเชื่อไว้เลยว่า คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เรารับประทานไม่ได้ ถึงแม้เราจะติดปัญหาความยากลำบาก ยากจน เจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมาน มันจะไม่ถึงคราวบุญของท่าน ท่านต้องใจเย็นๆไว้ก่อน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราจะไม่แตะต้องของเหลือเดน ไม่กินของเหลือจากใครรับประทานไว้ ท่านต้องคายออกมา สำลอกออกมา ถ้าใครทานต่อไป เรียกว่าสืบทอดเจตนา สืบทอดอำนาจ สืบทอดสิ่งที่ส่งต่อมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างมากก็คือ ไม่รับประทานอาหารที่สำลอกออกมา เพราะพลังชีวิต พลังจิตวิญญาณของท่านจะมลายหายสิ้นไป บุญกุศล วาสนาของท่านจะเปิดก็จริง แต่สิ่งต่างๆก็ไม่ไป เพราะดวงชะตาของท่านโดนกดทับอยู่ โดนเหยียบย่ำ สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาคือ ปีศาจวิญญาณร้าย นอกจากของสำรอกที่เราไม่รับประทานแล้ว ยังมีอีกคือ ของไหว้ ของไหว้ที่เกี่ยวกับคนที่มีเส้นลายมือกากบาท จะไม่แตะต้องเด็ดขาด ผู้ที่สวดมนต์ไหว้พระ หรือผู้ที่เรียนคาถาเวทมนต์ เขาจะไม่แตะต้องของไหว้แน่นอน รับประทานได้ ทำไมจะรับประทานไม่ได้ ของไหว้ พระพุทธองค์เมตตาแล้ว อันนั้นของไหว้ พุทธองค์ดีแน่นอน แต่ถ้าเป็นของไหว้ผีล่ะ เขามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง ความเชื่อแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ความเชื่อมีอยู่อย่างหนึ่งว่า ผีที่เข้ามารับประทานแล้ว เข้ามาสิงสู่จิตวิญญาณ ภาละความเครียดแค้นอาฆาต เพราะว่าผีแต่ละตนมีความโกรธ มีความเกลียด ยังไม่ไปผุดไปเกิด เขายังเป็นสัมภเวสี ยังรอที่จะไปเกิด จิตวิญญาณ ภาวะจิตใจ ยังหลงเหลืออยู่ในโลกนี้ ยังเหลืออยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาเข้ามารับประทานอาหารเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ ของดีๆทั้งนั้นเลย ทิ้งไปก็น่าเสียดาย แต่นี่บ่งบอกถึงโชคชะตา ผู้ที่มีบุญกุศล วาสนา คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านจะแตะต้องไม่ได้ เพราะว่าเขาได้จิตวิญญาณเข้าไปสิงอยู่ในสัตว์เหล่านั้น ฟังแล้วอาจจะเลอะเทอะไป หมูเห็ดเป็ดไก่ วิญญาณของเขายังล่องลอยอยู่ณจุดจุดนั้น แต่จิตวิญญาณของเขาเข้าไปสิงอยู่ที่เป็ดไก่ แต่เขารับประทานไปแล้ว แต่จิตเขามันยังเข้าไปอยู่ในที่สัตว์พวกนั้น การรับประทานของวิญญาณต่างๆ ไม่เหมือนมนุษย์ เพราะอะไร เพราะว่าวิญญาณเขาสัมผัสสิ่งนั้น พลังของวิญญาณมันจะเข้าไปสิงสู่ในตัวไก่ ในตัวเป็ด ในตัวพวกนั้น ความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท ถ้าท่านโชคดีไป พวกสัตว์เหล่านั้นเป็นของเทพเทวดา ท่านโชคดีไปรับประทานแล้ว รู้สึกมีความสุข สดชื่น ราบรื่น เป็นไปโดยดี แต่ว่าถ้าเป็นของพวกผีปีศาจ รับประทานเข้าไป ของไหว้ผี ของไหว้ทางนั้น ท่านกล้ากินหรือไม่ ของไหว้ทางสามแพร่งและทางห้าแพร่ง ท่านกล้ากินหรือไม่ ไม่ได้มีใครกล้าแตะต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆของไหว้ผีก็ไม่ได้ต่างกับสถานที่ที่เขาไหว้บนพื้นที่ เขาไหว้สี่แยกห้าแยกไฟแดง ที่เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ ศาลเพียงตา ท่านกล้ารับประทานหรือไม่ เพราะฉะนั้นคนที่มีลายมือกากบาท ท่านต้องเข้าใจว่ามันมีพลังอะไรบางอย่าง พลังของผีที่เข้าไปสิงสู่ในอาหารการกิน มันกินเข้าไป มันไม่เป็นไรหรอก แต่เขากินไปแล้ว มันจะมีพลังภาวนา จิตวิญญาณของเขาเหล่านั้นเอง ที่ท่านไหว้ก็มีความสุข ข้าพเจ้าอยู่มานานแล้ว เข้ามารับประทานอาหาร มันเป็นเรื่องที่จิตวิญญาณสมมุติขึ้นมา ความหิวโหย แต่ว่าพลังในตัวเขามีไหม ในจิตวิญญาณมีเข้ามาแฝง แต่จิตวิญญาณของเขาเข้ามาอยู่ในสัตว์เหล่านั้นไม่ได้ อยู่แฝงเสร็จแล้วก็ไป แล้วแต่ว่ามันต้องมีเศษแห่งพลัง ถ้าท่านเชื่อเรื่องพลัง พลังแห่งความเศร้าโศกเสียใจ ท่านลองสังเกตว่า ถ้าท่านรับประทานแล้ว รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกน้ำตาไหล ข้าพเจ้าเป็นอะไร จิตใจมันหดหู่ เหี่ยวแห้ง หัวใจเต้นละลวน กระวนกระวาย กับสิ่งต่างๆ คิดถึงแต่เรื่องเศร้า ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว อย่างนี้ส่วนรับประทานไหม ท่านคิดเอาเองนะคะ ท่านรู้ดีอยู่แล้ว ท่านลองมาแล้วหรือยัง สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาแฝงทันที แต่ว่ามันจะเป็นในรูปลักษณะ ที่เป็นตัวเป็นตน มันแปลกนะคะ มันจะมีรูปลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าไก่ต้ม เขาไม่กล้ากิน ถ้าเป็นเป็ด ไม่กล้ากิน ถ้าไหว้ผิดที่ผิดทาง ไม่กล้ากิน ผู้ที่จอมขมังเวท มีเวทมนต์ เขาจะไม่แตะต้องไก่ต้ม ฉะนั้นคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ พลังงานจะหายไปหมด แต่ถามว่าเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะ ข้าพเจ้ามีเทพคุ้มครอง เพราะดวงชะตาของแต่ละคนได้มาไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าท่านไปแตะต้องสิ่งเหล่านี้ เทพเทวดาก็ช่วยไม่ได้ เคยได้ยินเทวดาจะไม่ยุ่งกฎแห่งกรรมของมนุษย์เด็ดขาดค่ะ ถ้ามนุษย์ไปแตะต้องเรื่องกรรมของคนอื่น เคยได้ยินหรือไม่ เช่น แกล้งเขา สวดคาถาให้เขา แล้วก็ล็อกให้เขาปัดให้เขา เทพเทวดาจะไม่ยุ่ง เทพเทวดาไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ ใครที่มีลายมือกากบาท เทพเทวดาคุ้มครองอยู่แล้ว ท่านอยากจะรวย ง่ายนิดเดียว อย่าแตะต้องกับอะไรทั้งนั้น ที่เกี่ยวกับภูตผีปีศาจ วิญญาณร้าย หรือใครที่จะเข้ามากลั่นแกล้งท่าน สิ่งเหล่านี้ที่เข้ามาในโชคชะตาของท่าน ต้องสังเกตให้ดี ของไหว้ให้ระมัดระวัง เราไม่รู้สิ่งใดจะเข้ามารับประทาน แน่นอนเรามอบถวายปู่ แต่ปู่มอบให้ใคร เราไม่รู้ อาจจะเป็นสัมภเวสีก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปแตะต้องกับสิ่งเหล่านี้เด็ดขาด เพราะว่าเราเป็นผู้มีบุญวาสนา เราหารับประทานเองได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่า เชื่อหมดก็เป็นบ้า ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อ 50% ขึ้นไป ก่อนจะใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน ถึงถามผู้ที่มีจิตวิญญาณ ภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่า สิ่งที่เขาพูดมา เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ถ้าหากใครร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญและพิมพ์คำว่าสาธุ ท่านจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้มีโชค มีลาภ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเถิด และขอขอบคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณ คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมุทิตา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ